วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดสุทัศน์เทพวราราม ในการนี้เสด็จเข้าพระวิหารหลวงทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ บูชาพระศรีศากยมุนี และภาพพระสุนทรีวาณี พร้อมกับทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรังคาร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ จากนั้นเสด็จไปยังพระอุโบสถในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โดยวัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร ใช้เวลาสร้างถึงสามรัชกาล โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น เมื่อปี สองพันสามร้อยห้าสิบ เดิมชื่อว่าวัดมหาสุทธาวาส พร้อมทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระวิหาร เพื่อประดิษฐานพระพุทธศรีศากยมุนีหรือพระโต ที่อัญเชิญมาจากวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัย แต่สิ้นรัชกาลก่อนจึงเรียกกันว่าวัดพระโต ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างต่อ และทรงจำหลักบานประตูพระวิหารด้วยพระองค์เอง แต่สิ้นรัชกาลก่อนแล้วเสร็จ จนสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า การสร้างวัดเสร็จสมบูรณ์ จึงพระราชทานนามว่าวัดสุทัศน์เทพวราราม ปัจจุบันมีพระพรหมวชิรมุนีเป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวม เจ็ดสิบหก รูป ต่อจากนั้นเสด็จออกชานหน้าพระอุโบสถ พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินสนับสนุนวัด และสมทบทุนมูลนิธิอัฐมราชานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ วัดสุทัศน์เทพวราราม เป็นพระอารามหลวงที่มีสถาปัตยกรรมอันงดงาม ด้วยศิลปะแบบต้นกรุงรัตนโกสินทร์ บางส่วนมีกลิ่นอายศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยา พระวิหารได้รับอิทธิพลมาจากวิหารพระมงคลบพิตร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระอุโบสถเป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศไทย สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า มีพระพุทธตรีโลกเชษฐ์ พระพุทธรูปปางมารวิชัย เป็นพระประธานพระอุโบสถ ภายในวัดมีพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ที่อัญเชิญพระบรมราชสรีรังคาร มาบรรจุที่ผ้าทิพย์ด้านหน้าพุทธบัลลังก์ พระศรีศากยมุนี ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมประชาชนที่ไปเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด สร้างความปลื้มปิติแก่ผู้ที่ไปเฝ้ารับเสด็จจำนวนมาก โดยต่างส่งเสียงทรงพระเจริญดังกึก